มารู้จักกรุ๊ปเลือดทอง หมู่เลือดที่หายากที่สุดในโลกที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเพาะเลี้ยง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่รู้ ในโลกที่การให้เลือดช่วยชีวิตผู้ป่วยเป็นประจำ แต่การหาผู้บริจาคที่เข้ากันได้กับหมู่เลือดหายากเป็นเรื่องยากหมู่เลือด อาร์เอชนัล อาร์เอชนัล หรือกรุ๊ปเลือดทอง ที่พบเพียง 50 คนในโลกกำลังกลายเป็นหวังของนักวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาเลือดเทียมที่ให้ได้กับทุกคน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสารก่อภูมิต้านทาน แต่ทำไมมันถึงเป็นเรื่องยากขนาดนั้น หมู่เลือดนี้ไม่มีแอนติเจนในระบบ RH ทำให้สามารถให้เลือดแก่ทุกคน แต่การหาผู้บริจาคที่มีหมู่เลือดนี้เป็นเรื่องยากยิ่งนักวิทยาศาสตร์ จึงพยายามเพาะเลี้ยงเลือดชนิดนี้ในห้องปฏิบัติการ โดยใช้เทคนิคตัดต่อพันธุกรรม CRISPR-Cas9 ในไซต์ 9 เพื่อขจัดยีนที่ควบคุมแอนติเจนในหมู่เลือดต่างๆ ออกไป แล้วมันจะเปลี่ยนโลกอย่างไร หากสำเร็จเลือดเทียมนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยที่มีหมู่เลือดหายากได้รับการรักษาได้ง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงจากการแพ้เลือด แต่การตัดต่อยีนยังเป็นประเด็นทางจริยธรรมที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าเทคโนโลยีการตัดต่อยีนควรใช้ในการพัฒนาเลือดเทียมหรือไม่ ชวนให้แสดงความคิดเห็นในส่วนความคิดเห็น